ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับที่โรงซ่อมของเรานะฮะบริษัทบางนาแทรคเตอร์แล้วก็พบเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับที่ช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะครับบริษัทที่นำเข้ารถขุดแท้ๆมือสองจากญี่ปุ่นล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีปล่อยเช่านะครับไม่รับตีเปลี่ยนไม่รับแลกเทิร์นนะครับนำเข้าแล้วก็ขายอย่างเดียวนะครับมีบริการหลังการขายครบครันเหมือนรถใหม่นะครับและหลังของเรานี้คือ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปด กับบูมอาร์มยาว สิบสอง เมตรนี่ ตะก้องจ๋าแพนดูจ๋า นี่นะครับอันนี้เป็นรถบูมยาวนะครับแต่ตอนที่กำลังรื้อเนี่ยเราเสียดายครับที่เรามาถ่ายไม่ทันนะครับก็เอาตอนนี้ทีมช่างกำลังตรวจเช็คนะครับอันนี้ก็อยู่ในโหมดการประกอบนะครับก็จะมี ชุดในเก๋งนะครับถอดออกมาแล้วอันนี้นี่เริ่มประกอบแล้วครับแกนกระวงกระบอกประกอบเรียบร้อยซีกระบอกนี้เราเปลี่ยน ซีกระบอกนี้เราเปลี่ยนให้ท่านเรียบร้อยนะครับนี่ เปลี่ยนซีกระบอกยกสองข้างนะครับอันนี้ก็กำลังจะทำการเสริมชิมครับ นะครับเพราะว่าน้องเขาหลวมนิดหน่อยนะครับก็คือชิมมันห่างเพราะว่าน้องเขาก็ถือว่ายังไม่เท่าไหร่ครับเราก็เสริมชิมให้ท่านนี่ แล้วก็บูมอาร์มที่แน่ๆบูมอาร์มไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนี่ สวยๆบูมอาร์มสวยๆครับนี่ดูได้เลยนะครับไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยร้าวนะครับอันนี้เป็นรอยซับนะครับอันนี้ซับมาจากศูนย์นะพี่น้อง นะครับอันนี้ไม่ใช่ว่ามันร้าวแล้วมันเสริมมาไม่ใช่นะอันนี้เป็นลายของเขาครับเป็นลวดลายการซับนะครับซับเพิ่มมาจากรุ่นแปดรุ่นแปดเขาเสริม ซับมาจากรุ่นหกก็จะมีหนึ่งจุดครับมีจุดนี้นี่ครับแล้วก็ตัวบนใช่ไหมครับนี่ การที่เขาซับก็คือกัน กันไม่ให้มันแตกนะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเหล็กสองระดับนะครับอันนี้จะเป็นเหล็กหนาแล้วก็จะมีเหล็กบางลงมาครับมันจะซับให้เราครับเป็นสองระดับเลยก็จะมีจุดนี้ แล้วก็ อาร์มนี่ อาร์มก็ซับมานะครับนี่เห็นไหมครับนี่คือซับมาจากโรงงานออกมาเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ก็จะมีจุดนี้จุดหนึ่งนะครับแล้วเขาก็จะ นี่ซับตัวนี้มาเห็นไหมครับนี่ อันนี้คือเป็นอ่าของศูนย์มาเลยนะครับหายห่วง <coughs> แล้วก็มาดูตัวรถ อย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นแปดนะครับนี่ก็อยู่ในโหมดการประกอบแล้วก็ เก๋งก็อยู่ในโหมดการรื้อนะครับนี่ นี่ เก๋งก็ถอดกล่อง กล่องไฟออกเรียบร้อยอันนี้เราจะถอดเก๋งออกไปนะครับเราจะยกเก๋งออกไปแล้วก็ทำความสะอาดพื้น นี่ ทำความสะอาดพื้นแล้วก็ช่วงล่างนี่ถอดไปแล้ว โซ่นะครับก็จะเหลือเสริมเฟรมแล้วก็เช็คล้อนำนะครับเช็คล้อนำเช็ค roller เช็ค carrier นะครับนี่ อันนี้เขาเรียก carrier ก็หมุนเจ้าเลย carrier ยังใช้ได้อยู่นะครับยังดีอยู่แล้วแล้วก็หม้อน้ำกำลังประกอบนะครับนี่หม้อน้ำก็ไปล้างเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังประกอบแล้วต่อไปก็จะถอดแผงพวกนี้ครับ แผงพวกนี้เราต้องถอดออกนะครับอันนี้ก็ถอดออกไปเจียสีนะครับแล้วก็ไปพ่นให้ใหม่นี่อันนี้ต้องถอดออกครับนี่ ถอดตรวจเช็คให้ด้านเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ ตูดจ๋วยๆครับ ใหญ่ๆหนาๆ มาดูทางด้านของปั๊มไฮดรอลิกนี่ ปั๊มไฮดรอลิกสวย สวยเลยนะครับแล้วก็ต่อไปเราก็จะทำการเปลี่ยนไส้กรองต่างๆนะครับนี่แล้วก็กระบอก กรองโซล่า นี่นี่ต้องเปลี่ยนออกนะครับแล้วก็ล้างชุดวาล์วนะครับหม้อนงหม้อน้ำตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยล้างด้วยบูสลุงสลักก็ต้องเคลียร์ให้ท่านใหม่หมด นะครับตัวนี้ก็ยังถือว่าไม่มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่า อยู่ในโหมดการรื้อนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สามนะครับเดี๋ยวเขาเริ่มประกอบเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันนะว่าพอประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรมั่งนะครับแต่ที่แน่ๆพวกวุ้สลักตัวไหนที่หลวมนี่เราต้องทำการ กึ่งแล้วก็เปลี่ยนในท่านใหม่นะครับสำหรับหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นแปดคันนี้บูมอาร์มยาวสิบสองเมตรครึ่งนะตามภาษาบ้านๆเรานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรถนอกนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับคันนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับสำหรับท่านใดเด้อที่สนใจรถขุดครับเบอร์โทรเราจะมีอยู่ด้านล่างก็กิ้งกลางสอบถามหามาได้ห้วยสอนเป็นยังไงเนี่ยนี่ นะ นะครับเดี๋ยวเราพบกันนะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ